เท่าไหร่วะ อ่ะมึงทอยใหม่ดีกว่า สิบแปด เจ็ดอ่ะเริ่มก่อน สาม สี่ ห้าโอ้โหเปลี่ยนสาม หนึ่ง สอง สามโอ้โหหนักคอยิ่ง เริ่มเลย
จั่วผ่านเทิร์น
เออจั่วไลท์จั่ว แปดพัน
เข้าเลย
เช็คคิว จบ อือฮึ บอเตอร์เบดเดอร์ เอาวะ ลากมือวะ
จั่ว
บวกพลังได้บวกพลัง
สามพัน
เฮ้ยตีแรงแล้วอะ
มีแรง
เท่าไหร่วะเนี่ย ยี่สิบโอ้ยเฮียตียี่สิบเอ็ด
แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย
เข้าเลยเอาจั่วเฉย
เออคีพลัง
ๆสองที่ดิ
เออสองคี
เตนโด อืม นี่ประโยชน์ต่อการใช้งานตีเอ้ยตีไม่เข้านี่หว่าเก้าพันหมื่น
เข้า
ตีสิบ
เข้าเลย
เจ็ด เข้าเนาะ
อืม
เช็คไม่มีอะไรซาเว
จั่วจั่วจั่ว
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้ดันในนี่เอาอีก เล่นเล่นกิฟทุกทีดันทุกที เอาวะกูเกือบแอดซิดแล้วเมื่อกี้
โอ้โห จำเป็นต้องเป็นตัวนี้เหรอวะ
เอาพีจีโซเซฟด้วย
มันขึ้นมาสองใบเลยอะ เทิร์นไอเนี่ยก่อนเปลี่ยนมือก็ขึ้นโซเซฟแล้วเหมือนให้เล่นอะเหมือนอยากให้เล่น
ใส่น้อยเลยนะใส่สามใบด้วยนะประเด็น
ขึ้นขึ้นมาสองใบอะ
เอาเฟดเออร์ลี่มีใบเดียว กลับมาเล่นบนโต๊ะก็ดีนะ
อืม
ไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดหลังประเด็น ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด
เอาวะตีชาร์จได้นะจะชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ได้ ไม่ได้บังคับ เอาวะรีบอีกแล้ว ไม่มีตัวหงายแดมไม่งั้นหงายแดมจะทำสแปมจั่วสแปมเรียกสแปมจั่วได้ กว่าจะมาตัวไหนแดมอีกสักพักอะอีกหลายบล็อกตู้เย็นมั้ง
อืม แอล จี ป่ะ
ฮะเจียวมี่
เฮ้ยบวกห้าพัน
นะวางไปเม็ดดำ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 
น่าภูมิใจตรงไหนวะบวกห้าพัน แต่ชาร์จทิกเกอร์เข้าไป
เอาเขาอุตส่าห์มีให้แล้วมึงเอาเป็นดาบดาร์กปะล่ะชาตีซัวเลย
อ๋อ
ยังไง
อ่ะตีตีตีชาร์จชาร์จ
อือฮึ
มันตีเราชาร์จป่ะ
ใช่ใช่ตีใช่
อ่า
เรียบร้อย ตัวใช้ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮีย
พักก่อน
เข้าเลยเข้าเลย กะแบบให้ใช้ skill ให้ได้อะของที่ขึ้นมา
เออ ตีตีตี
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดป่ะใช่มันยืนเก้าพัน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอันนี้เก้าขอหมื่น อ่ะหมื่นห้า
โคตรแรง สิบสอง
สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบหกยี่สิบหกสามหกมีเชี่ยกว่า ฮิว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 
อืม
สแตนดอ อ่ะ ไหลเก็บ เอเมนจะได้เก็บแอ็กเซล จำได้กูเล่นเกมบ่อย กูจำได้มันพูดอะไรมั้งเล่นบ่อย เอ่อ ลงมาสแปมกิฟ โอ้ถ้ากูเล่นไม่ได้แม่งมือไม่มีตัวเล่นเลย โอ้ที่มาของท่าน วิ่งมาเลยแล้วกัน
แค่เนี้ย
เออ ยี่สิบสองสแปม สอง อ่ะเอาตรงนี้ก่อนดิ มาพีชีตรงนี้ก่อนหนึ่ง สองโอเค ยี่สิบสองยี่สิบสองสามหมื่นมาดิ
เข้าเลย
เช็คขึ้น คิพาวเวอร์
อืม
ไม่มี
ชี้พลังแวน
อือฮึ อันนี้แป๊บนึงนะ เมื่อหนึ่งโจมตีแวนการ์ดคุณสามารถเคลื่อนย้าย เวทสัมภวุธที่อยู่ ที่เรียกการของคุณหนึ่งใบ อ๋ออันนี้มันเคลื่อนย้ายของตัวเองก็ได้นี่หว่า สิบเก้า ยี่สิบเก้าอันนั้นเท่าไหร่
ยี่สิบสามไหม
ยี่สิบเก้าแหวนไปแล้วก็ย้ายมา อุ้ยมีอะไรบ้าง อุ้ยของเล่นทั้งนั้น เป็นเป็นเกตไหม สัมภวุธประสบแบกเลยอยู่บนหลังหลังก็แตกนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
หลังจะแตกก็ยังแดกไม่หยุด
โซชาร์จโซชาร์จ
อือฮึ
เอ๊ะหรือจั่วก่อนดี
อาทิตย์ที่แล้วกูไปกินข้าวมาเว้ย ไปกินเบสบีฟ
อืม
ไปสักไก่เลย
โซชาร์จ
อือฮึ
โอ้โหกูบวกห้าพันอีกนะ
โชคดีจังวะ
แลกกับ trigger เลยไอ้สัส
ไม่น่าเชื่อโชคดีอะไรขนาดนั้น
จั่ว
กูบอกแล้วว่ามันให้มึงใช้
สาม
เชื่อยัง คือมึงต้องใช้ให้ได้อ่ะ
โอ้ย
เรียกอีกวะ
เรียกทำไมอ่ะหมดแล้วเนี่ย
กูว่าได้ใช้สองรอบแน่ๆเลยดูส่ง
หมดแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยี่ยเมกะบาท
ไปหมื่นห้าออก
โอ้ย โคตรโหดอ่ะ
โจมตีโซชาร์จ
ชาร์จไม่ชาร์จก็ได้เข้าเลย
เฮียอะไรเนี่ย
เข้าเข้า
หมดแล้ว trigger น่ะ
เฮ้ย
จั่วพลัง
นะฮะ ไม่มีอะไรสาเว เพราะนั้นมันยี่สิบเอ็ดเฮียครั้งนั้นแรงกว่าดีกว่า สี่สี่หมื่นเฮียเจ็ดหมื่น ตีเฮียข้างละเจ็ดแปดหมื่น
โซบาห้าเลยนะเว้ย
เออเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบหกสิบหกบวกห้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามห้าหมื่นสี่พ่อ
กันวะเหรอพีจีดิเออมือก็หนา เออ เนี่ยรับรับไป
ปล่อย หาฮิวพลังฮิวมั่ง แตน แตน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  โอ้โหแบบ ถ้ากูทำนี่คือแบบ ไอ้เหี้ย โอ้โหก็คงต้องยอม ต้องเล่นต้องเล่นอย่างนี้แหละไม่งั้นเล่นยาก คอ คอ โอ้โหกูบอกเลย เป็นไม่กี่ครั้งแล้วในคลิปที่จะได้ทำ จงดูค่า
อะไรวะ
โอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้ อ่า ทิ้งเกตห้าใบ เรียกเลกาแถวหน้าคุณไม่เกินสามใบบวกไปละห้าพัน จนจบเลยตุ๊บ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  ไปลูก active ทิ้งเกตห้าใบ
ทำไมวะ
บวกห้าพันสามตัว
ยิงแดมปะ
ยิงแดม
ชี้พลัง
อู้ห่วย
บวกห้าพันแลกหมื่นหนึ่ง
อู้ห่วยไอ้แต่มันห้าแดมไงก็กูได้
เออ
trigger มามันก็หนักหนาป่ะ
เออเออ
เออเราก็คิดในแง่ดีดิอย่าเห็นแก่ตัวที่ไหน
ยิงแดมมาเป็นคิวตลกเลยนะ
โอ้ฮาที่ไหน บันเทิงเลย อ่า โอเคเอานี่ตีก่อนแล้วกัน อ่าอันนี้ตีเป็นมันจะบวกตาม rear spam ก่อน
อืม
หนึ่ง สองสามสี่สี่ใบนะ
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่กูไม่ดูด้วยขี้เกียจดูแล้วให้ตามเป็นตามกรรมแล้วกัน โอเคเอ่อ สามหมื่นไอ้สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นสี่เออสี่หมื่นแวน
สี่หมื่น
ใช่มึงยี่สิบสาม
สองสาม
สองหมื่นอ่ะสองหมื่นได้เนี่ย
อืม
สองได้
อืมสองได้
ไม่มี
อืมหมดแล้ว
คีพลังตัวนี้
อืม
ก็มึงนะคีพลัง คีพลังเออตัวนี้ตัวนี้ไปแล้ว ตีอันนี้สิบเก้า อันนี้ตี สิบแปดแปดสิบหกสิบหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดไอ้เฮียตีแวนก็ไม่เข้า
ป้องกัน
ไอ้เฮีย ตีได้อับปีมา ยี่สิบยี่สิบสอง แล้วมึงคำนวณก่อนคำนวณก่อนเฮียแม่งผิดแผนตรง trigger นี่แหละ แม่งผิดแผนตรงนี้ นี่ห้าโอเค ทำตึ๊ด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 ไอ้ที่นี่แบกสองขีอยู่ อันนี้มันจะเป็นยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสองขี จังไหมตีแบกเอ่อตีข้าง อันนี้ ยี่สิบ เจ็ดสองขี
อืม
skill เอาไปก่อน skill soul blast หนึ่ง กินตัวเองหนึ่ง ดูดูก่อน กินไอ้นี่ทิ้ง
อืม
กินไอ้นี่ไอ้นี่ตายปุ๊บอ่ะ ไอ้นี่ยิงไอ้นี่ยิงแถวหน้ายิงไม่ได้ช่างมันมันจะบวกตามพลังมันกลายเป็นหมื่นหนึ่งมันกลายเป็นสามสองอ่ะไอ้นี่ขอหมื่นแล้วนะ
อืม
แล้วไอ้นี่ไอ้นี่กิฟไอ้ไอ้นี่เกตพังตาม ไอ้นี่บินลงไปความหนึ่งดีดกลับขึ้นมาโอเค
อืม
อ่ะสามสอง
สามสองขอเท่าไหร่ล่ะ
สามสองขอมึงยี่สิบสามขอหมื่น
หมื่นหนึ่ง
สองขี้อ่ะ
อืม
อือฮึจบจบ มันผิดแผนตรงยิงแดมและโดนทิกเนี่ย ถ้ามันไม่โดนทิกมันก็จะตายอย่างมีความสุขแหละ กิฟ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 
แป๊บนึงเช็คเบสหนึ่ง
แคปเบดอะนะ
อืม
เออตีฮิริชูชอบได้แคปเบด ตอนนี้มันเป็นอีเวนต์นี่เฮียเว่ย
อะไรวะ
ไออีริชูจุดแปลกอะ
อืม
ไอตัวแปลกๆอะเป็นอีเวนต์ของมันเนี่ยเฮียเว่ย ต้องไปคุยกับฮิริชูเว้ย มึงมึงเคยเปิดเสียงเล่นเกนชินปะ
เคย
เออไอคำที่ฮิริชูมันทักทายเราตอนที่มันเจอหน้าเรามันพูดอะย่า
อืม
เออมันมีคนไปแปลมาเว้ยมันแปลว่ามนุษย์เว้ย
อืม
เออที่มันเจออะมันแปลว่ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แต่ถ้าละมุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นตอนเมา
สามพัน อ่ะตีตีตี
อือฮึ
สองสามสามเอ็ด
สามเอ็ด อืม เครียดอีกอะ เฮียตีแรงใช่ไหม เข้าเข้าเข้า เครียดทุกวันไอ้เหี้ย <laughs> ขยันทิกเหลือเกิน ตาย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 